ตามดูความคิด ตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉย นะครับ ตามดูความคิด ตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉย ตามดูความคิดตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉยทุกขณะ เพราะว่าเหมือนเราตามดูลมหายใจนะครับ มันก็จะ ตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉย เราตามดูความคิดก็ตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉย หรือว่าดูคำพูดนะครับ ที่ก็ต้องด้วยความตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉยเหมือนกัน เขาเรียกว่าดู สังขารนะครับ ดูด้วยความตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉย เห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเสื่อมไปสิ้นไปหมดไปหายไปด้วยความ เบื่อหน่ายคลายความเพลินอยากใคร่ นะครับ ที่จะอยากคิด ไปในกามไปในภพ ไปในพรหมจรรย์ นะครับ เพราะว่าเมื่อรู้เมื่อเห็นย่อมเบื่อหน่ายคลายกำหนัดก็หลุดพ้น ทีนี้ในชีวิตปัจจุบันที่เราหลุดพ้นไปแล้ว นะครับ พ้นจากความเป็นเราของเราตัวตนของเรา หมดความเป็นตัวตน สิ้นความเป็นตัวตนละ สิ้นทุกข์ละ ชีวิตประจำวันก็อยู่ด้วยการตามดูความคิด ด้วยความเป็นกลาง ตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉยเหมือนเดิม เป็นเครื่องอยู่นะครับ หรือบางครั้งเราก็ อยู่ด้วยฌาน ฌานก็โดยการดูความคิดตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉยนี่แหละ หรือว่าดูลมหายใจ ก็ด้วยความตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉยเหมือนกัน แต่ความคิดมันไม่เกิดหรอกนะครับ แต่เราก็อาศัยว่ามันมีบ้าง เราก็ดูด้วยความเป็นกลางตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉย เป็นเครื่องอยู่ ก็จะได้สมาธิ นะครับ ได้ฌาน นะครับ ได้ญาณ เหมือนว่าอยู่ด้วยสมาธิฌานญาณนะครับ ตามดูความคิดตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉยอยู่ตลอดเวลานะครับ คนที่เป็นอริยะแล้วนี่ก็จะเป็น สมาธิที่ไม่เสื่อม ฌานที่ไม่เสื่อม นะครับ เพราะว่า ไม่มีนิวรณ์ ไม่มีทุจริต ไม่มีนิวรณ์ มีความสำรวมอยู่ตลอดเวลา มันก็เลย ตามดูความคิดด้วยความตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉยได้อย่างปกติ นะครับ ไม่มี ทุจริต ไม่มีนิวรณ์มาครอบงำนะครับ มันก็เลยมีความตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉยอยู่ตลอดเวลา ก็เป็นฌานนั่นเอง ก็อยู่ด้วยฌาน การตามดูความคิด อยู่สม่ำเสมอ ฌานก็จะ มีอยู่สม่ำเสมอเหมือนกัน ตามดูความคิด นะครับ ด้วยความตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉย ตั้งมั่นนะครับ สติที่ตั้งมั่น เป็นกลาง ใจที่เป็นกลางวางเฉย มีอารมณ์วางเฉย ตามดูความคิดนะครับด้วยความตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉยก็ไม่หวั่นไหวนะครับไม่หวั่นไหว กับ ความคิดที่เกิดขึ้นนะครับภายในภายนอกอดีตอนาคตปัจจุบันที่รู้ที่เห็นที่ได้ยินที่ทราบ นะครับก็มีความตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉย ไม่อะไรกับอะไรเขาเรียกว่ามีปัญญามี ศีลมีสมาธิอยู่ตลอดเวลา นะครับมีศรัทธาความเพียรอยู่ตลอดเวลา เป็นเครื่องอยู่ นะครับ มีมรรคเป็นเครื่องอยู่พูดง่ายๆนะครับเมื่อปัญญาศีลสมาธิเป็นเครื่องอยู่นะครับมีสติ อยู่สม่ำเสมอนะครับมีสัมมามรรคเป็นเครื่องอยู่ ฉะนั้นการที่เรา ตามดูความคิด ด้วยความตั้งมั่น นะครับเป็นกลางวางเฉยอยู่ตลอดเวลานี้เอง ก็เลยอยู่ด้วยฌานนะครับอยู่ด้วยสมาธิ อยู่ด้วยปัญญาศรัทธาความเพียร นะครับก็เลยดำเนินชีวิตอย่างเป็นกลาง นะครับ เป็นกลาง ไม่สุดโต่ง ไปในทางกามหรือว่าการทรมานตนเพราะตนนั้นหมดแล้วเพราะกามนั้นหมดแล้ว ก็เหลือแต่สัมมามรรค มรรคมีองค์แปด ทางดำเนินของชีวิต ในปัจจุบัน นะครับก็เลย ตามดูความคิด นะครับด้วยความดำริชอบ ด้วยความตั้งมั่นนะครับมีสติที่ตั้งมั่น มีใจที่เป็นกลาง แล้วก็มีอารมณ์ที่วางเฉย นะครับ ก็จะดำเนินไปในทาง สายกลางอย่าง มั่นคง อย่างสม่ำเสมออย่างราบรื่น นะครับเพราะอาศัยว่า ตามดูความคิด นะครับ ด้วยความตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉยนะครับก็เดินมรรคโดยที่ ไม่ต้องวิ่งนะครับใช้เดินเอา เพราะว่าการเดินมรรคนี่มันเป็นสัมมามรรคต้องใช้วิธีเดิน ปกติถ้าความเป็นปุถุชนมันวิ่งจิตมันวิ่ง วิ่งไปคิดสร้างภพสร้างชาติ นะครับ แต่ว่ามันไม่ตั้งมั่นไม่เป็นกลางไม่วางเฉยมัน หวั่นไหวนะครับ เราไปตามความคิดมันหวั่นไหว มันไม่ตั้งมั่นมันไม่เป็นกลางมันเป็นอคติลำเอียงรักชังเกลียดกลัวรักโลภโกรธหลง นะครับคิดพูดทำด้วยความฟุ้งซ่านความหวั่นไหวสะดุ้งกลัว แล้วก็ ความเป็นปุถุชนเนี่ยมันไม่วางเฉยนะครับมันยินดียินร้าย แต่เมื่อเราเป็นอริยเจ้าอริยสงฆ์อริยบุคคลพระอรหันต์แล้ว ก็ตามดูความคิด นะครับเพราะว่าความคิดปุถุชนเนี่ยคิดไปในการพยาบาทวิหิงสา นะ แต่ว่า อริยเจ้านั้นคิดไปในทางเนกขัมมะเมตตากรุณาหรือว่าไม่ต้องคิดเลยทางใดทางหนึ่งไม่ต้องคิดเลย ก็สงบความคิด ตามดูความคิดตั้งมั่นเป็นกลางอุเบกขานะครับ ตามดูความคิดตั้งมั่นเป็นกลางอุเบกขา อยู่ทุกขณะ ทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออก นะครับก็เป็นเครื่องอยู่อยู่ได้มรรค อยู่ได้มรรคมีองค์8นะครับ เมื่ออยู่แล้วก็อยู่เป็น นะครับอยู่ดีอยู่ได้ นะถูกกาลเทศะถูกเวลาถูกบุคคลชุมชนสถานที่เรียกว่าถูกธรรมถูกวินัย โลกธรรมก็ไม่หวั่นไหว นะครับทางธรรมก็ ไม่เศร้าหมองทางโลกก็ไม่ขุ่นมัว นะครับเพราะโลกก็เป็นโลกธรรมก็เป็นธรรมก็เป็นเช่นนั้นเอง ฉะนั้นตามดูความคิด นะครับด้วยความตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉย นะครับก็ไม่ต้องพะวงที่จะตามดู ไม่ต้องกังวลที่จะดูเพราะว่ามันดูของมันเองอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าให้มี จุดยึดสายตา นะครับ มีเครื่องอยู่เหมือนเราขับรถเราต้องมีจุดยึดสายตามองไปข้างหน้าตั้งสติมีสมาธิไม่ประมาท นะครับยิ่งเรารู้กฎจราจรรู้ธรรมชาติรู้ถนน รู้ทาง นะครับรู้ อันตรายอยู่ข้างหน้าหลุมบ่อคนสัตว์ที่มันชอบอยู่กลางถนน ทางโค้งทางขึ้นทางลง เหมือนกันการที่เรารู้ นะครับ ตามดูความคิดด้วยความตั้งมั่น เป็นกลางวางเฉยนี่แหละเมื่อเรารู้ทางแล้วเราก็ไม่ประมาท นะครับมีตั้งสติมีสมาธิ เวลาเจออารมณ์ที่ น่าปรารถนาไม่น่าปรารถนา นะครับเราก็จะไม่ไปยินดียินร้าย ไม่ไปสุขทุกข์ไม่ไปชอบชังไม่ไปเกลียดกลัวไม่ไปสะดุ้งไม่ไปสะเทือนไม่ไปหวั่นไหวไม่ไปวุ่นวาย ปล่อยผ่านตลอดมีแต่ความสังวรสำรวมระมัดระวังในการคิดพูดทำ นะสื่อสาร นะครับสังคมกระแสโลกกระแสธรรม นะคลื่นของโลกคลื่นของธรรมความเป็นอยู่ของโลกของธรรม ด้วยความสังวรสำรวมระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าที่เรียนที่ทำงานที่กินที่เที่ยวที่เล่นที่ไปที่มาที่อยู่ทุกที่ทุกคนทุกฐานะทุกเพศทุกวัย นะครับด้วยความสังวรสำรวม นะครับ ตามดูความคิดนะครับไม่ล่วงเกิน ไม่ก้ำกลายทางความคิด ทางคำพูดการกระทำทาง นิสัยธาตุแท้สันดานสัญชาตญาณนะครับ ตามดูความคิดนะครับอารมณ์ก็ดีความรู้สึกดีใจดีคิดดีพูดดีทำดีดำเนินชีวิตอยู่บนทางสายกลางทางแห่งความดี นะครับไม่สุดโต่ง นะครับไม่ไปทางความเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันเป็นทุกข์นะครับเป็นอนัตตาควบคุมไม่ได้ ฉะนั้นก็เลยตามดูความคิดตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉย ก็จะเป็นธรรมดาเป็นปกติเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมะในการดำเนินชีวิตก็มีอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าร้ายไม่กล่าวร้ายไม่ทำร้ายนะครับ ไม่เสียอารมณ์ไม่เสียความรู้สึกไม่เสียใจนะครับ ไม่มีความหวั่นไหวสะดุ้งกลัวห่วงกังวลวิตก ปล่อยให้ชีวิตเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมะ เป็นธรรมดา เป็นปกตินะครับ ตามดูความคิดตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉยทุกขณะทุกผัสสะ ทางแสงสีเสียง ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ทางรส ทางกลิ่น ทางสัมผัส ทางธรรมารมณ์ หรือว่าทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ดูเห็นฟังดมกลิ่นลิ้มสัมผัส ก็ให้มีการตามดูความคิดนะครับ ด้วยความตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉยอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็สามารถที่จะปลอดภัยนะครับ ไม่ประมาท ไม่เกิดความเสื่อมโทษทุกข์ มีความสำรวมระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งในทุกกรณี ทุกเวลา ทุกอารมณ์ ทุกความรู้สึก ทุกผัสสะ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายนะครับ การที่เราจะสำรวมระมัดระวังธาตุขันธ์อายตนะ อยู่ในศีลในธรรม อยู่ในโลก อยู่ในธรรมชาติ อยู่ในปกติในชีวิตประจำวัน ก็ต้องตามดูความคิด ตั้งมั่นเป็นกลาง วางเฉย ไม่วอกแวก ไม่หวั่นไหว ไม่สะดุ้งนะครับ ไม่เอะอะลังเลสงสัยนะครับ ไม่สับสนนะครับ เพราะว่ามันมีสติ มีสมาธิ มีปัญญา ศรัทธา ความเพียรนะครับ มีแสงสว่าง มีจักษุ มีญาณ มีปัญญา ดำเนินชีวิตอย่างคล่องตัวคล่องแคล่ว ราบรื่นเรียบร้อย ลุล่วงสำเร็จทุกกิจ ทุกการงาน ทุกประการ ทุกฐานะนะครับ ก็ให้เราท่านทั้งหลายนะครับ ตามดูความคิดด้วยความตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉย แล้วก็จะมีความสะอาดสว่างสงบ มีความสุขความอิสระและสันตินะครับ เบิกบานเยือกเย็น ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ สดชื่นตื่นและเบิกบาน เอิบอิ่ม อิ่มกายอิ่มใจ มีกายใจที่ผ่องแผ้ว มีกายใจที่ตั้งมั่น คล่องแคล่วควรแก่การงาน อ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อม ให้อภัย เข้าใจนะครับ ไม่ติไม่ว่า ทุกอย่างดีหมด ทุกอย่างอโหสิได้หมด ทุกอย่างแล้วแต่ได้หมด ไม่ติด ไม่ข้อง ไม่ค้าง ไม่คานะครับ ทุกอย่างผ่านได้ตลอด ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลายนะครับ ตามดูความคิดด้วยความตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉย ไม่ว่าจะเจออนิจจังทุกขังอนัตตา เจออสุภะความงามไม่งาม ความเที่ยงไม่เที่ยง ใช่ไม่ใช่ จริงไม่จริง กุศลอกุศล เจอโลกธรรมโลกวัชชะ ก็เข้าใจได้ ก็ปล่อยวางอโหสิได้ ปล่อยเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดา มันเป็นเช่นนั้นเองนะครับ ฉะนั้นให้เราท่านทั้งหลาย ตามดูความคิดด้วยความตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉย อะไรจะเกิดจะขึ้น เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ก็ช่างมันช่างมันแล้วแต่ไม่อะไรกับอะไรนะครับ ไม่ฝืนนะครับ ตามดูความคิดตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉยด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ยิ้มได้หัวเราะได้ด้วยกัน มีความสุขด้วยกันนะครับ ตามดูความคิดตั้งมั่นเป็นกลางวางเฉยนะครับ